โอเคครับ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันครับ ท่าแรกเริ่มต้นด้วยการหมุนหัวไหล่ก่อนเลยครับ ทำช้าๆนะครับ เสร็จแล้วก็บิดตัว ซ้ายขวา สังเกตนะครับว่าในหนึ่งรอบการหมุนเนี่ย ผมจะทำทั้งหมด สี่ จังหวะ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ โอเคครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับ ใช้ลำตัวในการหมุนนะครับ ค่อยๆบิด ซ้าย หน้า ขวา แล้วกลับมาหน้าครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆ ตามสไตล์คนขี้เกียจโอเคครับ ต่อไปหมุนไหล่อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าหมุนกลับไปด้านหลังครับ ยืดเหยียดกันสักหน่อย โอเคครับ ต่อไปเป็นท่าพับตัวลงมาทางด้านข้างนะ เกร็งท้องนิดหน่อย แล้วก็ แล้วก็จินตนาการว่าตัวเราเนี่ยกำลังเอียงมาทางด้านข้างนะครับผม เราจะไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปแบบงอตัวลงไปเลยนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเกร็งตัวไว้นิดนึง แล้วก็ตัวมันกำลังเอียงลงไปทางด้านข้างนะครับ คลิปการออกกำลังกายนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้กับคนที่อยู่หอหรืออยู่ห้องที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับผม ดูจากคลิปผมได้เลยว่าผมก็เองก็อยู่ในห้องนอนของผมนะครับ ก็จะไม่ได้มีพื้นที่อะไรมาก แล้วการออกกำลังกายนี้เนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายที่ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับผมสามารถทำตามกันได้ โอเคครับ ท่าต่อไปก็คือการก้าวข้างๆนะครับผม สควอตลงไปครับ ขึ้นมา หุบ ก้าว สควอต ขึ้นมา หุบ ก้าว สควอต ขึ้นมา หุบ ก้าว แล้วก็สควอตลงไปนะครับ หรือใครที่ต้องการที่จะเพิ่มความหนัก หรือว่าต้องการที่จะบริหารส่วนตรงก้นเนี่ย ก็สามารถย่อลงไปให้มันกลายเป็น deep squat ได้เลยนะครับโอเคครับ ต่อไปกลับขึ้นมาแขนครับ คือการเหวี่ยงยืดแขนไปทางด้านข้างนะครับ ยืดไป เอาแขนข้ามศีรษะไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆยืดก้มตัวลงทางด้านข้างนะครับ นี่ค่อยๆทำไปเลย ฟืบ ถือว่าเป็นการยืดลำตัวทางด้านข้างด้วยนะครับถัดมานะครับ ท่านี้ก็จะเป็นการเตะเท้าขึ้นไปแล้วก็เหวี่ยงมือลงมาหาเท้านะครับ ก็คือใช้ขาและแขนข้างตรงข้ามกันนะครับผมในการเหวี่ยงลงมาแล้วก็เตะขึ้นมาให้มันแตะกันครับ ค่อยๆทำนะครับ พยายามรักษาตัวให้ตรงไว้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นท่าก้าวด้านข้างและบีบสะบักนะครับ ก้าวขวาบีบสะบักก้าวซ้ายบีบสะบักก้าวขวาบีบสะบักก้าวซ้ายบีบสะบักสลับกันไปนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าสะบักกำลังเข้าหากันส่วนหน้าอกของเราเนี่ยกำลังถูกยืดออกนะครับ โอเคถัดมาลงมาที่ขากันบ้างนะครับต่อไปเป็นท่าลังนะครับผมก้าวย่อนั่นเอง โอเคผมจะทำเป็นแบบก้าวสลับกันนะครับ โอเคก้าวขวาย่อลงไป ก้าวซ้ายแล้วก็ย่อลงไปครับทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำช้าๆครับผมไม่ต้องรีบมาก ทรงตัวให้อยู่ด้วยนะครับ โอเคครับผมทีสุดท้ายครับ ปึ๊บ โอเคเสร็จแล้วครับโอเคหมดเวลาแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับ